สวัสดีค่ะ ดิฉันรวิวรรณ พนาลีจารุ หัวหน้าหน่วยนจพ.โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารี ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการณัฐพัฒน์ไกรงาม ในปีการศึกษา 2566 หน่วยนจพ.โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารี ได้รับอัตราการจ้างงานในตำแหน่งผู้ช่วยครูมาตรา 35 จำนวน 5 อัตรา ประกอบด้วย 1. นายอนุสรณ์ดวงสมบูรณ์ 2. นายนพรุษศรีเรือง 3. นางสาวสายหยุดใจบ้านเอื้อม 4. นางสาวพัฒมนสุยตา และ 5. นางประภัยพรสายเปียง ซึ่งทั้ง 5 คนเป็นผู้พิการด้านการได้ยินค่ะ หน้าที่หลักๆ คือผู้ช่วยครูในชั้นเรียน ช่วยสอนหนังสือ และช่วยดูแลนักเรียนพิการด้านต่างๆ นอกจากนี้ได้มีการมอบหมายงานตามความถนัดและความสามารถของแต่ละคนสำหรับรายละเอียดในภาระงานของแต่ละคน ทางคนพิการจะได้นำเสนอต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายอนุสรณ์ดวงสมบูรณ์ ตำแหน่ง ผู้ช่วยครูมาตรา 35 ครับ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยครูหูหนวก ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นักเรียนในห้องเรียนจะเป็นนักเรียนพิเศษที่ผมได้ดูแลครับ สำหรับเวลาว่างในช่วงพักเที่ยงผมจะคอยช่วยจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆสำหรับรับประทานอาหารให้กับนักเรียน ในช่วงบ่ายจะเป็นกิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต จนถึงเวลาประมาณ 15:30 น.ผมจะทำหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยภายในห้องน้ำ รดน้ำต้นไม้ และเวลา 16 นาฬิกาผมจะทำหน้าที่รับส่งนักเรียนไปกลับจนถึงเวลาเลิกเรียน ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมชื่อนายนพรุษศรีเรืองตำแหน่งผู้ช่วยครูมาตรา 35 ครับ เป็นผู้ช่วยครูหูหนวกในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผมทำหน้าที่ดูแลนักเรียนในห้องเรียน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนพิเศษ เวลาช่วงพักเที่ยงผมจะไปรับข้าว และจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆสำหรับรับประทานอาหารให้กับนักเรียน นอกจากนี้ผมยังทำหน้าที่ดูแลรับส่งนักเรียนไปกลับ ในทุกวันพุธ และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวสายหยุดใจบ้านเอื้อม ตำแหน่งผู้ช่วยครูจ้างงานมาตรา 35 ดูแลนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล ซึ่งในห้องเรียนจะมีนักเรียนพิเศษเรียนร่วมกับนักเรียนปกติ ดิฉันจึงต้องคอยดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดตลอดทั้งวัน สำหรับงานพิเศษที่ดิฉันได้รับผิดชอบคือซักผ้าอาบน้ำสระผมแต่งตัวและเปลี่ยนชุดให้กับนักเรียน ตลอดจนจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับรับประทานอาหารกลางวัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวพัฒมนสุยตาตำแหน่งผู้ช่วยครูมาตรา 35 ค่ะ เป็นผู้ช่วยครูหูหนวกดูแลนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลสอนคู่กับครูที่มีการได้ยิน ดิฉันจะทำหน้าที่คอยช่วยสอนนักเรียนในห้องเรียนซึ่งในห้องจะมีนักเรียนพิเศษและนักเรียนปกติเรียนร่วมกัน โดยดิฉันจะเป็นผู้ช่วยครูคอยช่วยสอนนักเรียนตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลาเลิกเรียนค่ะ สำหรับงานพิเศษคือ ช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับนักเรียนและจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆสำหรับรับประทานอาหาร ในทุกสัปดาห์ดิฉันจะมีเวรรับส่งนักเรียนไปกลับในช่วงเช้าและช่วงเย็น หลังจากนักเรียนกลับบ้านดิฉันจะทำหน้าที่ช่วยพิมพ์งานเอกสารถ่ายเอกสารและงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้างาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางประภัยพรสายเปียงตำแหน่งผู้ช่วยครูมาตรา 35 ค่ะ เป็นผู้ช่วยครูหูหนวกดูแลนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3ดิฉันทำหน้าที่อธิบายเนื้อหาในการเรียนให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สำหรับงานพิเศษของดิฉันคือดูแลความสะอาดห้องครัว และเวรรับส่งนักเรียนไปกลับ
ทั้งนี้ทางหน่วยนจพ.โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีได้พัฒนาศักยภาพด้านต่างๆให้กับคนพิการทั้ง 5 คน โดยมอบหมายงานนอกจากความถนัดแล้ว ได้พัฒนาให้คนพิการทั้ง 5 คนมีความกล้าแสดงออก มีส่วนร่วมในสังคม ซึ่งจากเดิมคนพิการไม่กล้าทำงานร่วมกับผู้อื่นที่แปลกใหม่ ไม่กล้าทำงานกับหน่วยงานต่างๆแต่ทั้งนี้ทางหน่วยนจพ.มีความต้องการที่จะพัฒนาคนพิการให้ก้าวข้ามผ่านตรงนั้น จึงได้มีกิจกรรมให้คนพิการได้เข้าร่วมกับทาง บุคลากรที่นอกเหนือจากฝ่ายงานที่ทำงานอยู่ร่วมนั้น นอกจากนี้มีเรื่องของการพัฒนาในการส่งคนพิการทั้ง 5 คนเข้าร่วมอบรมในด้านอาชีพในเรื่องของการดูแลตนเอง เพื่อให้คนพิการได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมร่วมกับสังคม จึงเป็นที่ยอมรับของครูบุคลากร ในหน่วยงานต่างๆ ที่ได้เห็นศักยภาพและความสามารถของคนพิการทั้ง 5 คนค่ะ
ในเรื่องของความประทับใจที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงาน คือการที่พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในทุกๆด้าน โดยเฉพาะนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินให้มีศักยภาพในด้านการเรียนรู้ตลอดจนการช่วยเหลือตนเองได้ อีกทั้งพวกเรายังมีเพื่อนร่วมงานที่ดีคอยช่วยเหลือสนับสนุนเสมอมา ทำให้รู้สึกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน
ดิฉันพัฒมนเป็นตัวแทนในการออกมาเล่าถึงการเข้าร่วมโครงการ 70 วันมหัศจรรย์ ว่าพวกเรามีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับเรื่องการดูแลสุขภาพคุณอนุสรณ์กับคุณนพรุตจะใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนมาเตะฟุตบอลกับนักเรียนเป็นประจำ นอกจากนี้พวกเราได้เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้น จากเดิมที่ไม่ค่อยใส่ใจ ปัจจุบันก็หันมากินผักและผลไม้เป็นประจำ ทำให้รู้สึกว่าเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นค่ะ ดิฉันประภัยพรเป็นตัวแทนออกมาเล่าถึงการออมและอาชีพเสริมค่ะ สำหรับคุณอนุสรณ์กับคุณนพรุตสามารถเก็บเงินจนซื้อรถจักรยานยนต์เป็นของตนเอง คุณสายหยุดทำงานเก็บเงินส่งลูกเรียนหนังสือ คุณพัฒมนทำงานมีเงินเก็บสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ไม่ไปรบกวนครอบครัว ส่วนดิฉันได้มีเงินนำไปช่วยสามีผ่อนบ้านและเลี้ยงลูกค่ะ การช่วยเหลือสังคม ชุมชน ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่โรงเรียนได้จัดกิจกรรมขึ้น พวกเราทุกคนได้ช่วยจัดเตรียมงานเช่น ตกแต่งเทียนพรรษาให้สวยงาม ร่วมกันทำบุญตักบาตร นอกจากนี้โรงเรียนได้มีกิจกรรมโคกหนองนาโมเดล พวกเราก็ได้มีส่วนร่วมในการปลูกพืชผักสวนครัวให้กับทางโรงเรียนค่ะ สำหรับเรื่องการสนับสนุนโมเดลวันละ 10 บาทของพวกเรา ได้มีการวางแผนในรูปแบบรายเดือนเดือนละ 300 บาทจนครบ 1,800 บาท เพื่อนำส่งเข้าระบบ พวกเราทุกคนยินดีให้ความร่วมมือ ในการสนับสนุนการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมนี้ให้คงอยู่ตลอดไป
สำหรับการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมค่ะ ก็มีประโยชน์และมีคุณค่ามากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะที่นจพ.โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารี ซึ่งที่นี่มีทั้งนักเรียนปกติและนักเรียนหูหนวก ซึ่งเราได้ทั้ง 5 คนที่เป็นผู้ช่วยครูมาตรา 35 มาช่วยงานมาช่วยเป็นผู้ช่วยครูในห้องเรียน แล้วก็สอนนักเรียนหูหนวก ซึ่งทั้ง 5 คนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนหูหนวกได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกจากนั้นก็ได้ช่วยงานของทางโรงเรียน ซึ่งทางนจพ.โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีก็ขาดแคลนครูในด้านนี้โดยตรงเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทางบริษัทที่ให้การสนับสนุนจ้างงานคนพิการนะคะ แล้วก็ทางมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมที่ให้การประสานงานสนับสนุนช่วยเหลือในด้านต่างๆอย่างมากมายนะคะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ